เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบเดี่ยวครั้งแรกของผมนะครับ ก็ เหมือนกับจัดเนื่องในโอกาสวันเกิดเราของเราด้วย เพราะอย่างปีที่แล้วเราก็จัดแฟนมีตในเนื่องในโอกาสวันเกิดเหมือนกัน
จ้ะ
แต่ว่าด้วยการที่แบบพี่แฟนคลับในปีนี้เพิ่มขึ้นเยอะค่อนข้างมาก
อืม
เราก็เลยต้องจัดให้แบบเล่นใหญ่กว่าปีที่แล้ว
เออทำไมถึงใช้ชื่อว่า Be My Wonderful Emoji คะ
ก็ตอนแรกเราก็คุยกับพี่คนจัดงานนั่นแหละครับว่า
เออ
อยากจะได้เป็นธีมงานอะไรแต่แล้วพี่เขาก็แบบเห็นว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบส่งอีโมจิหรือว่าเวลาลงรูปใน
อ่า
IG อย่างเงี้ยเราก็จะลงแค่แบบอีโมจิอะไรอย่างงี้เขาก็เห็นว่าเออเอาอีโมจิมาเล่นเป็นธีมงานก็น่าจะน่ารักดี
ซึ่งจริงๆเราเป็นคนที่ชอบหรือเราเป็นคนขี้เกียจ
รวมๆกันครับรวมๆกันรวมๆกัน
<laughs> เออก็เลยได้มีออกมาเป็นภาพเยอะแยะมากมาย
เออเออ
ใช่ครับ
ชอบอีโมจิไหนที่สุดจ๊ะ
ไว้ที่ไหนเออ
เอาเป็นอันนี้ละกันครับอันนี้ละกัน
ไหนอะลองทำท่านี้ให้ดู นี่ไง แว่นทิพย์ <laughs> เออเออเอาความพิเศษของคอนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่มีผิดคอนเสิร์ตครั้งนี้
ครับก็จะมีโชว์สุดพิเศษ
จ้ะ
จากผมแน่นอนครับ แล้วก็จะมีจาก guest หลาย ๆ ท่านด้วยที่จะมาร่วมคอนเสิร์ตกับผมในครั้งนี้ครับ รับรองว่า
ค่ะ
น่าจะถูกใจพี่ๆแฟนคลับครับ
เออหลายๆคนบอกว่า
เกสลุ้น
เออ
ลุ้น guest บางคนว่าจะมาด้วยหรือเปล่า
คนที่เราคิดอยู่นั้นในใจ
ที่อยู่
คนไหนนะ
คนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่ะ
คนที่ชื่อว่าสุภสิทธิ์
ไม่รู้เหมือนกันครับ อันนี้ต้องรอดู
เออ
เพราะว่าพี่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ้าว
ได้คุยกันไหมคะก่อนหน้า
คุยครับคุยเมื่อคืนครับ พี่เขาถามมาว่าแบบ วันนี้เราตื่นเต้นไหม
เออ
เราก็บอกก็ตื่นเต้นครับเขาบอกเออให้สู้
ชวนเขาไหม่ล่ะถ้าเกิดเขาคุยกับเขาไง
เออ เออเราได้ชวนเขาหรือเปล่า
ๆชวนแล้วชวนแล้ว
แล้วเขาว่าไง
เราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะมาหรือไม่มานะ
เออก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นในคอนว่าจะมาหรือเปล่าแต่ถ้ามา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อาพา
ก็น่าจะมีอะไรพิเศษ
อา part โชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่
ฮะ
ครับก็จะมี
แบ่งเป็นยังไงฮะ
เป็นตอนแรกจะเป็นเปิดมาด้วยความสนุกสนานก่อน
อ่า
จ้ะ
แล้วก็จะตัดสลับไปที่ อะไรนะผมก็ลืม
อ่า
ก็จะมี part เศร้า part เศร้าก็มี part เซ็กซี่ก็มีแล้วก็
มี part เซ็กซี่ด้วยเหรอ
เพลงเซ็กซี่
มีครับ
ถอดไหมคะถ้า part เซ็กซี่
ทำยังไงก่อน part เซ็กซี่
ไม่ถอดก็เหมือนถอดครับ
อุ้ยตื่นเต้นแล้วนะ
ต้อง
part เซ็กซี่อยาก
รอดู
ใช่
ดู part เซ็กซี่ข้ามไปเลย
อะไร
ข้ามไปเลยได้ไหมไม่ดูแล้ว
ก็
part ตลก
ต่อจาก part สนุกสนานนั่นแหละครับ
อ๋อสนุกสนานปึ๊บเซ็กซี่เลยให้ทุกคนเตรียมตัว
ใช่แล้วเราก็จะสวิตช์ไป part เศร้า
อืม
อ้าว
ก็จะเป็นแบบ part เศร้าๆเหงาๆแล้วก็ปิด
เราเป็นไบโพล่าหรือเปล่า
ด้วยแบบ ออกแนวแบบดุดันหน่อยอะไร
ก็คือมาถูกอีโมจิของเรา
ใช่ครับ
เออ
เพลงที่เลือกยังไงครับขา
เพลงที่เลือกใช่ไหมก็เลือกตาม feel อีโมจิเลยครับ ตามช่วงครับเพลงสนุกแล้วก็ไปหาเพลงที่แบบสนุกสนุกและคิดว่าน่าจะ match กับพี่ๆแฟนคลับว่าเขาเคยฟังกัน
เออก็น่าจะลองตามกันได้เนอะ
ได้แล้วครับ
เออพี่เบิ้มบอกว่าเรามีเวลาซ้อมแค่แบบ10 วัน
ใช่ประมาณนั้นประมาณ2
ก่อน
อาทิตย์
โอ้มันน้อยมากเลยเนาะ
เท่านั้น น้อยครับน้อย เพราะว่าด้วยความที่แบบ เราก็รับงานอื่นมาแล้วด้วย เราก็ต้องแบ่งเวลาซ้อมกับเวลาไปทำงาน
อืม
แล้วในส่วน แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
เลือกยังไงแต่ละ
เลือกเองไหม
เลือกยังไงเกี่ยวกับเชิญ
ก็ตาม feel อีโมจิเหมือนกันเลยครับ
เออ
ใช่เพลงแบบ part สนุกสนานเราก็จะมี guest ที่แบบเพลงเขาสนุกสนุกหน่อยมาให้พี่ๆแฟนคลับนะครับแบบ
อ่า
part มันๆก็จะมี guest ที่แบบ
ที่มัน
มันแต่อยากพูดมากเลยว่าคือใครแต่
part ความ เดี๋ยวให้รอดู
เดี๋ยว รอดู
ใช่ครับ
เออส่วน part ความรักก็มีแฟน
มีครับ มาใครครับ
มีใครอ่ะ
มีไงมีมา
ไม่รู้หลุดหรือยังเขาหลุดหรือยังแล้วนะเออ
ยังไม่หลุด
part ความรักมีเหรอครับ
มีไหม
มีไหม
ไม่มีครับมีแต่
ไม่มีเนอะ
part เหงาเหงา
อืม
เศร้าๆอะไร
อุ้ยเขาจะมาหรือเปล่า
แต่ก็
แต่มันมี part
จะเข้าไปได้ไป
ในอีโมจิมี I love you นะคะ
เอออันที่สองเนี่ยที่เราทำท่าจูบ
อันที่สอง I love
มี I
อ่ะ
you
love you นะ
ที่เราทำท่าจูบมาก
อ่า
love พี่แฟนคลับไงครับ
เออ
เป็นความรักที่เรามอบให้
เออ
อ่ะมาในส่วนของวันเกิดเนาะ
วันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างฮะ
เป็นวันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ คนมาอวยพรค่อนข้างเยอะครับเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะจนแบบเรา
อืม
ตอบเพื่อนไม่ทัน
อืม
เพราะว่าพี่แฟนคลับก็จะมาเม้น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 ด้วยแล้วก็ดีใจที่แบบพี่แฟนคลับก็มาอวยพรเราจนแบบเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ติดเทรนด์โลกไปเลย
อืม อืมอ่ะจริงๆมีทำอะไรไหมโปรเจกต์ให้เราเองซื้อของขวัญให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีทำให้พี่แฟนคลับครับก็คือโปรเจกต์ตาม
อืม
BTS ครับที่ติดตามสถานีต่างๆให้พี่แฟนคลับไปถ่ายรูปแล้วก็มาลง
อ๋อ อันนั้นคือเราทำเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ดีลกับทางพี่ทีมงาน BTS เอาไว้ครับ
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกที่จะทำโปร
ที่ทำ
เออเออ
เจกต์คือให้แฟนคลับ
ก็คิดว่าพี่แฟนคลับเขาก็เล่นใหญ่มาให้เราแล้วทั้งเซ็นทรัลเวิลด์ทั้งสยามอะไรอย่างเงี้ยป้ายแต่ละที่ก็คือแบบเหมือนเป็นจุดแลนด์มาร์คของกรุงเทพด้วยเราก็เลย
อืม ฮะ
คิดว่า BTS เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่แบบทุกๆคนเขาเหมือนกับต้องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็น่าจะพบเจอได้ง่ายเราก็เลย
อืม อืม
เลือกทำเป็นแบบนี้ครับ
เหมือนเป็นการอยากที่จะตอบแทน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอยู่กี่วันฮะสำหรับ
เนี่ยได้ไป
อ่า
โปรเจกต์นั้น
ถึงวันที่4ครับ
อืมก็
อ่าก็คือ
2 3 4 2 3 4 ครับ
ยาวๆไปเลย สิ
อ๋อ
อ๋อถึงวันที่ 4
อ๋อก็คือ
อ้าวจบแล้วนี่
ที่ผ่านมาถึง
สี่สี่
หมดแล้วครับหมด
วันเกิด
เอาหมด
อ้าว
แล้ว
ไปแล้วอ้าว
หมดแล้วไปถ่ายไม่ทัน
ไม่ทันครับ
งงมาก
<laughs> ปิดไปเร็ว
แม่เร็วเกินไปก็คือถ่ายไม่ทัน
ก็เนี่ย
อ่ะแล้วส่วนโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้ได้ไปดูบ้างหรือยังคะเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
ไปดูมาบ้างบางที่ครับเพราะว่าด้วยความที่แบบเวลาเราก็ต้องใช้ในการซ้อมด้วยว่าอะไรด้วยแต่ว่าก็จะมีแบบพี่ๆคนอื่นที่แบบไปถ่ายเก็บมาให้แล้วก็ส่งมาให้ดูครับ
อืม อืมมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะปีนี้ซื้ออะไรให้ตัวเอง
ยังไม่มีเลยครับเพราะเราก็วุ่นๆอยู่กับงานวุ่นกับคอนเสิร์ตด้วยครับ
เออ อืม
อ่ะพากับครอบครัวล่ะมีไปทำบุญอะไรกันบ้างไหมครับ
ไม่ได้ไปเลยครับ
อ้าวยังไงครับ
ขนาดเมื่อวานวันพ่อยังไม่ได้ไหว้พ่อเลยครับ
อ้าว
เพราะว่าเราก็มา run through ที่นี่เสร็จก็ดึกแล้วแล้วเราก็กลับโรงแรมแล้วก็นอนกันเลย
เออ เออ
อืมไม่ได้มีกินไปกินข้าวครอบครัวหรืออะไรเลยเหรอครับมันเกิด
เออ
วันเกิดมีแค่แบบแม่กับพ่อแล้วก็พี่แล้วก็ป้าครับมากินข้าวที่คอนโด
อืม อืมอืมอืมยังไม่ได้มีอะไรพิเศษ
มีเนี่ย
ยังไม่มีครับ
อืมคิดจะจัดอะไรเป็นพิเศษหรือว่าจะไปเที่ยวไหนกันไหมฮะจะไปปีด้วย
โอ้เรื่องเที่ยวนี่น่าจะพักไว้ก่อนเลยครับเพราะว่า เราก็มีงานที่ต้อง รับก่อนต่อจากนี้อีก
เออ เออ
ค่อนข้างเยอะครับ
เออ
ขอย้อนกลับไปที่โปรเจกต์คือแบบว่าทั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์พารากอนหรือที่ต่างๆอะไรเงี้ยคนก็ประเมินมูลค่าว่าแบบทั้งที่ต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยมันแบบ
เออเยอะ
ครับ
เป็น 10 ล้านอะไรเงี้ยพอเรารู้มูลค่ามันตกใจไหมอะ
หลายล้าน
มันก็ตกใจแหละครับเพราะว่ามันก็ราคาค่อนข้างแพงครับแต่ว่าพี่ๆเขาก็เหมือนกับ เห็นว่าน่าจะเป็นหนึ่งครั้งในปีในหนึ่งปีเขาก็เลยเต็มที่ที่อยากจะจัดให้แล้วก็
อืม
ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณจริงๆครับ
อย่างโปรเจกต์ที่ต่างประเทศแบบเสียดายไหมที่แบบเรา
โอ้โหเสียดายมากครับเอาจริงๆเสียดายทั้งแฟนมีตต่างประเทศอะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าด้วยความที่แบบมีโควิดด้วย
เออ
เราก็เลยอดไปครับ
หา
โอเคฝากขอบคุณแฟนคลับที่มาช่วย
เออขอบคุณแฟนคลับ
ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็พี่ๆแฟนคลับ inter fans นะครับที่ คอย support แล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็เต็มที่กับทุกๆอย่างที่เป็นวันสำคัญของเราจริงๆครับก็ขอบคุณมากครับแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ะ
ครับ
คลิปอะไรนะ ได้สิได้